นวรัตน์ปัญญาวุฒิชัย ชื่อเล่นชื่อแพรค่ะ เป็นโมติว่าค่ะ สามร้อยห้าสิบห้าซีซีค่ะ ที่เลือกที่จะใช้ซิลิโคนโมติว่านะคะ เพราะว่ามันมีเคลมมาว่าจะไม่มีมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เอ่อ เป็นโรค after ตามหลังนะคะ ใต้ราวนมค่ะ ที่ทำใต้ราวนมเพราะรู้สึกว่าเวลายกแขนอะไรจะได้สะดวกกว่าค่ะ เป็นทำใต้กล้ามเนื้อค่ะ รู้สึกว่าถ้าทำใต้กล้ามเนื้อมันจะเป็นธรรมชาติมากกว่าค่ะ แต่งตัวได้มั่นใจขึ้น แล้วก็สามารถแบบว่าแต่งเสื้อผ้าได้หลากหลายมากขึ้น ใส่เสื้อผ้าที่รัดรูปอะค่ะ มันจะมีเป็นแบบสัดส่วนที่แบบเห็นได้ชัด แล้วก็ดูสวยขึ้นนะคะ พี่สาวที่เคยเข้ามาทำเขาเป็นคุณหมอเหมือนกันนะคะ แล้วคือเขาตัดสินใจมาทำกับคุณหมอ ก็เลยคิดว่าทางคลินิกต้องมีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งนะคะ ก็เลย ตัดสินใจทำกับทางคลินิกค่ะ คุณหมอให้คำแนะนำดีค่ะ แล้วก็ไม่ได้บังคับ ก็อธิบายให้เข้าใจว่า process แต่ละตอนจะเป็นยังไงอะค่ะ ช่วงแรกมันจะมีความระบมใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ถึงสองอาทิตย์นะคะ ประมาณสิบวันก็รู้สึกว่าทำอะไรได้ปกติแล้วค่ะ ตอนแรกๆก็กลัวค่ะ แต่ว่าพอสักพักมันเหมือนมันเริ่มชินกับซิลิโคนที่อยู่ใต้กล้ามเนื้อนะคะ ก็ไม่รู้สึกอะไร แล้วก็มีนวดบ้าง เพราะว่าเขาบอกว่าถ้านวดมันก็ช่วยลดพังผืดได้ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ากลัวอะไรค่ะ ฝากถึงคนที่อยากจะเสริมหน้าอกนะคะ ใครที่มีความลังเลอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำดีก็คืออยากให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอ แล้วก็คิดว่าถ้าผู้หญิงที่ตัดสินใจทำแล้วก็น่าจะคิดถูกเหมือนกันทุกคนนะคะ เพราะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากๆ